ไปยันถ่าเอาต้งเจ๋ก่อนอถ่าเอาตรงนาแดงนั่นบอกล้วเด้อละไปล่าละเปล่าก็ละขึ้นเปล่อ ยี่นี่ต้นหับกระสุนซองบอกไก่นะพี่น้องตอนนี้ไก,ก่กับอยู่ข่มขามเนาะล้างบ้านแต่ข่มขามกาชีไปออกไปบงึงยีนาล้านเนาะพี่องษ์มีคู่ได้มาเนาะยหนาหล้าน ให้กับบ่าวมาเอืมนางเซนแจมมนาแจแขงเนาะแต่อยู่ซ้ายมีบ่มีบ่บ่อยเนาะบ่าวสับดีเลยบ่าวสิไปกินอยู่ไปบ่าวกินบ่ได้เลยอืนักเคียนมีนาเคียนเขียนเยอะส่วนส่วนอยู่เมีมีอันนั้นไปนำต่อใช่บ่แม่นเจอีกคนหนึ่งใครเจอยังว่าเลยนะเรียบ่มีกับบ่บ่อยอยู่เรียบบ่าวมีบ่บ่อยนั่งอยู่นึ่งมีบ้านไหนนะ จังว่าปังเนหัวขเอออยู่นะหัวขมเอนา้ปังนาาัในหเฮียนเนาะเออน่าปังแล้วู่ในหอปังคนามีปุ่มมีมักบานมีนากินมีน้ามานเลยอย่อ be oney, hydrogen, ablo, างกล่องของฟันก็มีอ้หูเปลเกยมาจากสรนะอ๋อแม่ละเข็นมาสมศรทุนน้ามัมขนม สม่วนนะข้าวเจ้าไว้เนาะข้าวเจ้าบริสุทธิ์กับปากกาปากกาไปแล้วเนาะเออตอนนี้นะทำไม้กำลังหนังถ่าพี่น้องเลยหนังถ่ายังไงหนังถ่าตามอ๋อหนังถ่าตามอยู่พี่น้องพี่เบี้ยว่าหนังขากินกินขากินขาดีกว่าขากินเออกินขาขาตามเนาะ เขานั่งทมซอำเหมือนเดิมเลยมากินให้เสร็จนั่มาเร็วนำมาแล้วน่ามึงเข้เจ้งมาแล้วฮะม้ามากินไก่มาไผ่มาเองตัวไหนตัวตัวตัวแดงมึงบอมาอีกสิมาเอ้าไก่ม่ส่งจิอะอเดี๋ยว่มาส่งเนาะเมื่อเราก็มาพร้อมกันมาแม่หนึ่งเบิดช้ำไผ่ิ่ฮะไผิ้นนึงพกเนีไปดนี้อโถไผมา ข้าข้าวะไรข้าวขีดประมาณตะโพนะสิบสิบสิบยิ่งอ่ะบ้านี่นั่นมันคือบุงกรลำเท้าเลยได้เมื่ออลไวบอกหรือบอกไปในคลิปเจียงบอกไปแล้วได้แล้วพี่บไปฟังคลิปหนูเลยอ่าได้มือแล้วพี่น้องไอ้สีเรื่อยๆสีเอาอ่ะถูกข้องพี่น้องเอ้เอาเสาลงลุะ

เนี่ยเฮาจัะยังยังได้ได้นะมึงเกยกายแบบในป่าเนี่ยนะจังได้ไจริงๆมึงอ่ะไม่มีเสน่ห์แล้วนะเขียวนะปากมึงนะมึงยังสิไปแป๊งดัดเพ็ดเนี่ยหนามึงมันกะอานางามไปแห้งแล้วเนาะเตียงเนาะแม่กันอย่างนี้ได้มวนตั้งใจอยากเห็นมาเดินเลยแต่มันมีโอกาสแล้วก็่ได้โอกาสมาแบบนี้มันได้โอกาสแล้วก็มีโอกาสก็เลย จัดไปสักเกิดยวถ้าโอกาสก่อนชิพิ้นท้อนแขว้หนาดเล่มๆพี่เนาะเล่มกระม่นเนี่ยน่างามพี่น้องค่อยว่ๆซ้ำนี่ก็งามเลยนะเขอวะงามบ่มันใหญ่เกินเดี๋ยวปะมันใหญ่แล้วใหญ่เพิ่มถูน้ำมามานั่งถาเอาตามาหุ่งสามชั่วโมงเลยพี่น้องเลยโอ้โหมาหุ่งกัอยู่ต้นเพิ่นโอ้โหมาอุ่งกัอยู่ต้นเพิ่นแหลข้างต้นมานี่ข้าง บจ่อยเนาะเกลอยอดเนี่ย่ไยอเนี่ยบยจ่อยเนาะไม่ทางจ่อยไปใช้กินหันเนาะมากินพอกเขาจะมยหุงบบปกินเลยก็ล่างช่ว้อหก็ร่างเม่ซ้อัวบไปทำมีกระปุนยุกกระปุยุกเออเนว้อไม่เป็นน้

ดูตรงไทยบลงตัวันดจะตมพร้อมกันเลยบอหัเาสั่งาวพันชาวบติวเอาสั่งาวพันาวพันเออโอ้ยน่าลงเลยากุ้งเาใตริ่้ำโลจัดไปไปนีให้อันพอดีแบบโอเคหรือบอให้ให้เขาดอยนมาตำหรือว่า่าไใช่ว่า แต่ว่าจะต้องกินอย่างเดียวเลยวะมาแดงนั่นบอกแล้วเด้อระปลาแล้วัะปลาก็ลับขึ้นปลาวรารับรับปลามื่อนีร่แล้วเออกูบอกแล้วแล้วกูไปเจ้ามึงเซนได้เออเออมึงจะมึงเซนได้ยิงจ้ะ เราไปแลาวล่าเราุปจามุนซินหนหอเนาะเราคุยกับอนนองสาวเราเนอเอ,อประจามุนซินเธอ,เอ,อมากินไก่แม่หนึ่งสิปแม่มนกินนะอ่ะมาขวงเกดอ,อ,อุมาแดงนั่นจำขไหมตัวบริหินมามนูึงบา้าจะบอกต้องบอกตองบอก,บอก,ก,ก,กยัละ เขาแบบไหๆเขาแบบว่าปามาได้บอกเขารื่อง้งจีิ้นน่ะเขาบริจัดเอโชคเสมากเขาบริจาคเอาิ้นเจ้าก็ซื้อไปลายเอไงสไปกินเออไปสยอยกินน้ำลอกัสน้องเคยกินน้ำมาปิดปกผิดสอยซาวาเป็นิเตรียมงานน่ะละก็เลยอนี้กับุ๊เพืนซาวาบนมือ

อย่าท้อจ่อยเอาหัวโอ้ยหยาดเป็นของธรรมดาเลยเนาะเจ๋อเอ้ยดูเขาหยาดหยาดหนึบผมต้องหยานพราะท้อจ่อยเป็นของข่อยแล้วย่าหันไาเป็นของข่อยก็ได้ปาให้เมียเป็นเอาคุณนั่นโอ้ยความสุขของเมียนั่นเล็กๆหน่อยๆก็ปล่อยว่ามันฟ้าหยาดอยากกดดันผลลายนะใช่เงามาของเทาของเก่าใช่ก็เป็นของเทาคือเก่า ไชสองคนค่ะ่ตัวสีไว้ป้ไว้สีเออไว้สีเอเหรอท่านไว่เเ็นเอาเปนัวนสิปาค่ะอ้าวเจ้าก็เห็นให้เนาะพัวเห็ดว่าเป็นไงานุก็เห็นเป็นเป็นค่ะอ้าวนุกนนอนหายสิซื่อค่ะนอนหายสิซื่อตายแล้วของแน่มันพ่นเนาะ ้องแนวพันเพื่อนวะเมียต้องอยู่ต้อนอยู่สือเพื่อนวะสืบเฉยค่ะโอ้ยบ่ได้บ่ได้เมียก็ต้องซอยกันเห็ดเนาะเอาเนาะงาซอยกันทมาหากินคือบอกเอาไปหน้ากันด้านค่ะเ้าเห็นไม่เป็นค่าใส่จักนี่วะสามนีมพออยู่มถามใครค้าถามใครค้าเราอ่ะเพื่อนนอนถ่ายเพื่อนหัวเรานอนถ่ายอยู่ด้วยหัวเราหรือัวเรื่องว่านอนถ่าไใครนอนถ่าเจ้านอนถ่ายเอว่า ท่านสารทั้งสองทัางสาคนทั้งแรลกทั้งแลกแกมผัวคุณน่ะมันได้หอมก่อนปู้อี๋วะแต่หอมอะไรข้างหอมอะไร้ายหอมซองเสือคุณน่ะหอมซองเสือพี่น้หอมอีกนมตาตาตอีกเจ้เจ้าบราเสียว่าเสีใยวเมียเขาจ่านี่หากบเสียให้ไะพี่น้อเระวังงด้อระวังเด้อ เจ้าของแล้วเจ้าก็ย่างนเจ้าก็ย่างไข่หน่อยใจเว้ยอ่าของพวบดุดมพนันนะของพวบหายหอมนะอ๋อของพวบหายหอมคนละพวบหายหอมคนละกันเลยไปดมพัูอื่นกเลยไปดมพวว่านั่งเลือดเด้อขยองทันไดเลยยังบทันดองนะบทันเดยวกันเลยเออ อีกไม่กี่วันนี่เองถึงแล้วค่ะดองบะแพงดอกค่ะสิบบาทสิบบาทนี่แหละค่ะห้ยสิบบาทสิบบาทเอาบาทเอาหาบาทไปได้ไลยไห้กบ,บยักษ์แต้มาเมียร์าักจา,านหาบาทนะครึ่งหนึ่งได้ค่ะเห็นไปเห็นมามันมันรีบอชิบกระชิบหาบาทได้ครึ่งเดียวคือโอ้ยเหล่านั่นเนี้ยสิบบาทกันกันเป็นท่อนห้วย เท่าไรวะลักแสนยี่ห้อแ่บ้านบาทมันชิบาวะใช่แล่ารักแสนมันแสนกว่าช่องถึนคือคูมืออมเมนสแสนกว่ช่อบานสีบาทเนาะช่องขึ้นไดู้มือองขึ้นแล้วบานโซเชซเบอแปะอกคัดท่องบอกขื้นอะเงินเงินบอกันอนจอยโฟฟิเมออพี่น้องข่นี่ซิมืิเองค่ะเฮ้ยมึงสิขาตัวอ่าตัวหาเพรหว เอาเป็นเพจเหรออมึงสิขามันจะได้กับได้ทั้งกูได้ทั้งมึงไงอีแนามึงยาเพลเด้อทำเพมมาเซ็ตด้วยพอปูพื้นหายผเอาปูซิเมนต์หา ไปแล้วเล่นอะไรเฉยพูดได้เขาเขาเขาคือสนใจเจ้าเธอเจ้าง่ามันอันหมดเลยคนดังไม่รู้หรอกลายการคอยคุ้มในเถอะคนดังค่ะใกล้มากกับซ่างฮาร์แต่เศร้าเฉยก้าวเปลี่ยนสื่อมาแล้วเปลี่ยนสื่อใหม่เขากระบอกเสียงดีค่ะเปลี่ยนสื่อใหม่เลยมันเบิ้ลเบิ้ใช่ไหมล่ะค่ะเบิ้ลใช้สื่อใช้ ซาอี้เขี่ยวปกมวนค่ะได้ยินได้บอกพี่นองนั่งเฉ่ๆใช่เคียวมักมวนใ่ไหมเมื่อเ่วานนีแม่เพิดเข้ามาเนาะเขามาอยู่ในนี่เล็เคี่ยวเปี่น่ไหมอีจอยไปใชที่อีจอยมาเราอะป็ลือเนเอ่นอีจอยหเแม่เปดเ่อุ้ยได้ยินเสียง พักกัเถอะพักเตียงนี่ม่เป็นแพงเอ้านอันใดอะม่น่อยแมาหน่อยบึงมาเบึงแมวบึงเนี้ยในโทรศัพท์แข่งมันคนหักซัดคุณแน่ลูกสาวท่าจ่อยมันอยู่ขขางๆันทบ้งดนีห่างมัจบเค้า ยูนิล่าเขาจ่อยู่นี่ไปไปเอ้เขาชวนไปเลยเฮ้ยเขา่วนจ่ไวแล้วเฮ้ยพวมีผู้ชายมา่วนจ่อยพี่น้องเองมันจ้ามไขขาเยียมอร่อยแล้วใช่เลยหกที่สองสองสมองผ่านไปตามจีมันเอาไปดำมันตามเห็นล่งท่านแป๊บเดียวเนาะมันจะได้บเอ้าอันนั้นมันกระเทียมไว้เบิร์ดเลยเนาะ มันหูมันเฮ้ยมันยังปาดไปเบิดเลยันาดกระดาษหอนยูเฮ้ยเอากระดาษที่ชั่วไม่ได้เศืไงห้เมียนี่ถอนค้ะม่ใช่เมียค่าประชัคอค่ะโอ้โหอาอีกได้พี่น้องถือทีว่าขอเลยไก่ตักคอนะครไก่ดองไรไก่ดองไงโอ้แพทย์เฮ้ยไก่ แต่เก่านั่นบริวาเรื่อกท่านคอบัด่พไปเด็ดดีหอมแก้มพัวกูเลยมาบอกเรืองคอแบเฮ้ยแต่เก่าพัวพัวเซยเด้ตับนี่ขาดเฮ้ยโอยใช้อยากเปลียนใจเรอบอจักจักล้านเอามาโหลดสิ่มคอหน่ยห่นอร่าสองหมื่นบ่แพ่หมนสองหมื่นบาทนะอ๋อแม่คล้องเงินสองหมื่นเพชรนะหวานของนะน้ำตาลเนยใ้นตาลใชพอยังแ่เมืหน้าอมอีกเป็นป่ะมือน้าเป็น เดี๋ยวฉันมารนเขาอีกอันนี้เขาันเอากลอยุเกวิดไ่โเลยนะต่อยมาแล้วทุกอย่างเลยเานะจบอีกอย่างหนึ่งกินกินเ้ยาไุบน่งานกินยังกับกินน้ำบนันนี้เนะบาดแหละข้หามบอกข้หามแบยังจ่อยของแข็งบหารดอกแต่คือหาหาทีก็คือปลาแดกอีแลปลาแดกดิ แม่ถ้าปลาแดกกุ้งม,มันก็ซุกอืไปกัมันเป็นบางห่วงเขาเหมือนกินเออบางห่วงทุย่างค่ะแล้วแล้วเขากันโอเคพี่น้องกับคลิปนี้กับจบลงเพลงสำนีเด้อพี่น้องไมไม่กัไม่ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเหตุคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง<แ>ขอบัุณนายกินนาขอบคุณขอบคุณลองหนหล,ลายเด้อสิออครับชมคลิปนี้จักท่านนะ